สิบวิธีฉลาดแบบลิโป้ชนะศึกในทุกสนามรบ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่งพัฒนา skill ให้สุดทาง เก่งอะไรก็ต้องเก่งให้สุด ถ้าเราจะพูดถึงความเก่งในสามก๊กนะคะ ก็มีขุนพลมากมายที่เก่งกาจ แต่ถ้าให้เลือกใครคนหนึ่งที่เก่งที่สุดในด้านการต่อสู้ คำตอบแทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะคะว่าคือลิโป้ ลิโป้ไม่ได้แค่เก่ง แต่เขาเก่งจนไม่มีใครกล้าท้าทาย ถ้าเป็นเกม อาร์ พี จี เขาก็คงเป็นตัวละครที่ skill เต็มร้อยทุกช่อง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนาน ไม่ใช่แค่ความเก่งธรรมดา แต่มันคือความสุดในทุกด้านของการรบ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าลิโป้พัฒนา skill ของตัวเองให้สุดทางขนาดไหน และเราจะเอาความโหดนี้มาใช้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะก็คือศึกที่สร้างตำนาน ประลองสามรุมหนึ่ง ถ้าพูดถึงฉากที่ทำให้ลิโป้กลายเป็นขุนศึกอันดับหนึ่งของสามก๊ก ก็ไม่มีอะไรที่เดือดไปกว่าศึกประลองสามรุมหนึ่ง ย้อนกลับไปในยุคปลายราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินจีนเต็มไปด้วยขุนศึกมากมายที่ต้องการแย่งชิงอำนาจ หนึ่งในนั้นก็คือตั๋งโต๊ะ เจ้าเมืองที่ครองอำนาจด้วยความโหดเหี้ยม แล้วก็มีลิโป้เป็นขุนพลมือขวา เมื่อพันธมิตรของเล่าปีนำทัพมาต่อต้านตั้งโต๊ะ ก็ต้องเจอกับขุนศึกที่ไร้เทียมทานอย่างลิโป้ ซึ่งทำให้พวกเขาถึงกับต้องจับมือกันเพื่อหยุดชายคนนี้ และนั่นเป็นที่มาของศึกประลองสามต่อหนึ่งที่ดุเดือดที่สุดในสามก๊ก ฝ่ายแรกพี่น้องร่วมสาบานแห่งจกก๊ก ก็คือกวนอู เป็นนักรบเคราแดงที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังทำลายล้าง คนต่อมาก็คือเตียวหุย เป็นนักรบสายพลังที่บ้าคลั่งสุดๆ และสุดท้ายคือเล่าปี่ ผู้นำที่แม้จะสู้ไม่เก่งเท่าสองพี่น้อง แต่ก็มีฝีมือไม่ธรรมดา ส่วนฝ่ายที่สองคือลิโป้คนเดียวเท่านั้น นักรบที่ไม่มีใครกล้าสู้ตัวต่อตัว คนที่สามารถฆ่าศัตรูเป็นร้อยโดยไม่เสียเหงื่อ และเขาก็ขี่ม้าเซ็กเทาอาวุธคู่ใจที่ทำให้การต่อสู้ของเขาเหมือนปีศาจ แล้วเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เตียวหุยผู้บ้าคลั่งเป็นคนแรกที่พุ่งเข้าไป ฟันสุดแรงหวังว่าจะสังหารลิโป้ แล้วการต่อสู้นี้ก็ยาวนานกว่าร้อยกระบวนท่า ไม่มีใครทำให้ลิโป้ล้มลงได้ จนสุดท้ายทุกฝ่ายต้องถอยกลับ และก็ทำให้ลิโป้ได้รับการยกย่องว่า นี่คือยอดนักรบอันดับหนึ่งของแผ่นดิน สำหรับความเก่งของเขาไม่ใช่เรื่องฟลุก ลิโป้เขาฝึกตัวยังไงถึงได้สุดขนาดนี้ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมลิโป้ถึงโหดขนาดนี้เขาฝึกมายังไง ลิโป้ไม่ได้เกิดมาแล้วโหดเลย แต่เขาเป็นคนที่ฝึกฝนหนักกว่าทุกคน ตั้งแต่เด็กลิโป้ถูกฝึกให้เป็นนักรบ ฝึกการใช้ทวนมังกรจันทร์ที่ไม่มีใครรับมือได้ ฝึกขี่ม้าเซ็กเทาจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมัน และก็ฝึกการต่อสู้แบบสู้หลายคนจนสามารถรับมือสามคนได้แบบสบายๆ ถ้าเทียบกับในยุคนี้นะคะ ลิโป้ก็คือคนที่พัฒนา skill ตัวเองจนสุดทาง แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก่งแบบลิโป้ต้องทำยังไงบ้าง ถ้าคุณเป็นนักขายคุณก็ต้องเป็นเซลล์ที่ปิดดีลได้ทุกเคส ไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่จะต้องอ่านใจลูกค้าออก รู้จังหวะในการปิดการขายและก็ทำยอดทะลุเป้า ถ้าคุณเป็นนักเขียนคุณก็ต้องทำให้คนอ่านอินจนวางไม่ลง เขียนแล้วต้องสะกดคน ถ้าคุณเป็นนักกีฬาคุณก็ต้องเป็นตัวท็อปของวงการ ไม่ใช่แค่เล่นดีเท่านั้น คุณจะต้องมีวินัยฝึกซ้อมอย่างหนัก แล้วก็มีเทคนิคที่คู่แข่งเทียบไม่ได้ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณก็ต้องเป็นนักธุรกิจที่คนพูดถึง ไม่ใช่แค่เปิดร้าน แต่จะต้องสร้างแบรนด์ ทำการตลาดเป็น และก็ขยายกิจการไปไกลกว่าคู่แข่ง สรุปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก่งแบบลิโป้ จะต้องไม่หยุดพัฒนา skill ตัวเอง ไม่ใช่แค่ดีพอใช้ได้ แต่จะต้องทำให้เป็นที่สุดของที่สุด ลิโป้ไม่ได้เป็นแค่นักรบที่เก่งเท่านั้น แต่เป็นนักรบที่เก่งที่สุด และนั่นก็คือเหตุผลที่แม้เขาจะตายไปแล้ว แต่ตำนานของเขาก็ยังคงอยู่ ต่อมาข้อสองก็คือ มีอาวุธคู่กายของตัวเอง ถ้าถามว่านักรบที่เก่งที่สุดในสามก๊กคือใคร คำตอบก็คงไม่พ้นลิโป้ แต่ถ้าถามต่อว่าอะไรที่ทำให้ลิโป้เก่งที่สุด คำตอบก็คืออาวุธคู่กายของเขา นั่นก็คือทวนมังกรจันทร์นั่นเอง เพราะแค่มีฝีมือมันไม่พอนะคะ ก็จะต้องมีเครื่องมือที่ช่วยเสริมความโหดด้วย ซึ่งทวนมังกรจันทร์เป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อนักรบที่โหดที่สุดเท่านั้น ลิโป้ใช้มันจนเชี่ยวชาญแบบเหนือมนุษย์ ถ้าเป็นยุคปัจจุบัน ทวนมังกรจันทร์ก็คงจะเหมือนกับเชฟที่มีมีดคู่ใจ มีที่คมที่สุด จับถนัดมือที่สุด แล้วก็ช่วยให้เขาทำอาหารได้รวดเร็วระดับมาสเตอร์เชฟนั่นเอง หรือนักธุรกิจที่มีไอเดียสุดเจ๋งที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ ถ้าคุณอยากจะเป็นแบบลิโป้ในสายงานของคุณ คุณก็จะต้องมีอาวุธแบบที่ไม่มีใครเลียนแบบได้เหมือนกัน แล้วทำไมอาวุธคู่กายถึงสำคัญ ลองนึกดูนะคะว่าถ้าลิโป้ไม่มีทวนมังกรจันทร์ เขาจะเป็นขุนศึกที่เก่งขนาดนี้ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นเชฟที่ไม่ได้มีมีดคู่ใจ เขาจะทำอาหารระดับมิชลินได้ไหม ถ้าเป็นนักร้องไม่มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ เขาจะมีแฟนคลับเยอะไหม ถ้าเป็นนักธุรกิจไม่ได้มีไอเดียที่แตกต่าง เขาจะสามารถสร้างอาณาจักรได้ไหม ฉะนั้นนะคะ อาวุธที่ดีบวกกับทักษะที่เก่ง เท่ากับความสำเร็จ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ อย่ามีแค่ฝีมือ แต่จะต้องมีอาวุธคู่กายที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ต่อมาข้อสามคือการรู้จักสร้าง personal branding ให้คนจดจำ ถ้าคุณเก่งแต่ไม่มีใครจำคุณได้ คุณก็จะเป็นแค่คนเก่งที่หายไปตามกาลเวลา ถ้าคุณเก่งบวกกับมีแบรนด์ของตัวเอง คุณก็จะกลายเป็นตำนาน และในสามก๊กนะคะ ก็ไม่มีใครสร้าง personal branding ได้โหดเท่าลิโป้ กวนอูเป็นตำนานแห่งความซื่อสัตย์ โจโฉคือไอคอนของความเจ้าเล่ห์ ส่วนขงเบ้ง ภาพลักษณ์ของความเป็นอัจฉริยะ แต่เมื่อพูดถึงขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุด คนทั้งยุคก็ต้องนึกถึงลิโป้ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าลิโป้สร้างแบรนด์ของตัวเองจนกลายเป็นตำนานได้ยังไง อย่างแรกก็คือลิโป้สร้างแบรนด์ขุนศึกไร้เทียมทานตั้งแต่วันแรก ถ้าอยากจะให้คนจดจำก็ต้องทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่แผ่นดินจีนวุ่นวาย ตั๋งโต๊ะเป็นขุนศึกที่ยึดอำนาจจากฮ่องเต้และก็ปกครองด้วยความโหดเหี้ยม ซึ่งก็ไม่มีใครกล้าหือกับเขา แต่แล้ววันหนึ่งมีคนคนหนึ่งหักหลังเขาและก็ฆ่าเขาต่อหน้าทุกคน ซึ่งคนคนนั้นก็คือลิโป้นั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาชื่อของลิโป้ก็กลายเป็นตำนานแห่งความกล้าหาญ คนกลัวตั๋งโต๊ะ แต่ลิโป้สามารถฆ่าตั๋งโต๊ะได้ ไม่มีใครกล้าหักหลังเจ้านาย แต่ลิโป้ทำ ไม่มีใครกล้าตั้งตัวเป็นใหญ่หลังฆ่าเจ้านาย แต่ลิโป้ไม่แคร์ แบรนด์ของลิโป้เริ่มต้นจากการทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ ต่อมาก็คือการสร้างภาพจำให้ชัดเจน อย่าทำอะไรที่ขัดกับแบรนด์ของตัวเอง ลิโป้รู้ตัวดีนะคะว่าคนจดจำเขาในฐานะยอดนักรบ ดังนั้นเขาจึงไม่เคยทำอะไรที่ขัดกับภาพลักษณ์นี้ เขาไม่เคยหนีจากการต่อสู้ เขาต้องการให้คนรู้ว่าเขาคือคนที่สู้จนวินาทีสุดท้าย เขาใช้ทวนมังกรจันทร์เสมอเลยนะคะ เพื่อให้คนจดจำว่าอาวุธนี้คู่กับเขา เขาเป็นขุนศึกที่ไม่เคยยอมแพ้ เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าแพ้แบรนด์ของเขาก็จะพัง ลิโป้สร้าง personal brand จนไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ และนี่ก็คือหลักการที่ใช้ได้กับชีวิตจริงนะคะ ถ้าคุณอยากจะมี personal brand แบบลิโป้ต้องทำยังไง ถ้าอยากเป็นนักขายก็ต้องทำให้คนจดจำว่าคุณคือคนที่ปิดยอดได้มากที่สุด ถ้าอยากจะเป็นนักเขียนก็จงเขียนให้คนหยุดอ่านไม่ได้ ถ้าอยากจะเป็นนักลงทุนก็ต้องเป็นคนที่มองเกมออกก่อนใคร ถ้าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครโค่นได้ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณอยากจะเป็นตำนานจงสร้าง personal brand แบบลิโป้ ทำตัวเองให้โดดเด่นจนไม่มีใครแทนที่ได้ ต่อมาข้อสี่ อย่าเปลี่ยนทีมบ่อย ไม่งั้นจะจบแบบลิโป้ ในสามก๊กมีขุนศึกมากมายที่ทั้งฉลาดและแข็งแกร่ง แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่เก่งที่สุดในสนามรบ แต่สุดท้ายต้องตายแบบโดดเดี่ยว คนคนนั้นก็คือลิโป้ เขาสู้ได้กับสามขุนพลในตำนาน เขามีม้าเซ็กเทาที่ไม่มีใครไล่ทัน เขามีทวนมังกรจันทร์ที่ฟันศัตรูได้ในพริบตา แต่ทำไมสุดท้ายเขาถึงต้องจบชีวิตอย่างน่าเวทนา เพราะว่าเขาเปลี่ยนทีมบ่อยเกินไป ถ้าอยากสำเร็จก็จงเลือกที่ยืนให้มั่น ถ้าอยากพังก็เปลี่ยนข้างบ่อยเหมือนเปลี่ยนเสื้อ ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่ตั๋งโต๊ะครองแผ่นดินจีนด้วยความโหดเหี้ยม ไม่มีใครกล้าหือกับเขา เพราะตั๋งโต๊ะมีมือขวาที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือลิโป้ ตั๋งโต๊ะบอกว่าลิโป้คือขุนศึกที่ข้าไว้ใจที่สุด และลิโป้ก็ขานรับคำบอกว่าข้าจะรับใช้ท่านจนวันตาย แต่คำว่าวันตายของลิโป้ไม่ใช่ของตัวเอง แต่เป็นของตั๋งโต๊ะ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น หวังหยุนขุนนางของราชสำนักก็ใช้เตียวเซียน หญิงงาม เพื่อที่จะล่อให้ลิโป้ทรยศตั๋งโต๊ะ แล้วหลังจากที่ฆ่าตั๋งโต๊ะได้ ลิโป้ก็ได้อำนาจไป แต่ก็ไม่นาน หวังหยุนที่ช่วยให้ลิโป้ขึ้นสู่อำนาจ ก็คิดว่าลิโป้จะภักดีต่อเขา แต่เปล่าเลย ลิโป้กลับไปสมคบกับพรรคพวกของตั๋งโต๊ะที่เหลืออยู่ แล้วก็ฆ่าหวังหยุน แล้วหลังจากที่ฆ่าเจ้านายมาหลายคน ลิโป้ต้องการหาที่พึ่งใหม่ ตอนนั้นมีสองขั้วอำนาจก็คือโจโฉและเล่าปี่ ถึงลิโป้จะเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่พังเพราะว่าไม่มีใครไว้ใจ เขาฆ่าเจ้านายตัวเองมาหลายคน เปลี่ยนข้างไปมาระหว่างเล่าปี่กับโจโฉ แค่เพราะคิดว่าข้าเก่ง ใครๆก็อยากได้ แต่ปัญหาก็คือไม่มีใครไว้ใจคนที่เปลี่ยนทีมตลอดเวลานะคะ และเมื่อวันหนึ่งโจโฉจับตัวลิโป้ได้ เขาพยายามอ้อนวอนขอชีวิตว่าข้าจะภักดีต่อท่าน แต่เล่าปี่ที่เคยโดนลิโป้หักหลังมาก่อน พูดขึ้นว่าท่านจะไว้ใจเขาได้ยังไง คนอย่างลิโป้ภักดีแต่ตอนที่ตัวเองได้ประโยชน์ และนั่นคือจุดจบของลิโป้ โจโฉได้สั่งฆ่าลิโป้นะคะ แล้วลิโป้ก็ตายอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครช่วยได้ สรุปก็คือว่าจะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ถ้าคนอื่นไม่ไว้ใจ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนงานบ่อยๆ เปลี่ยนข้างบ่อยๆ หรือว่าหักหลังเพื่อนตลอดอะค่ะ ก็ไม่มีใครอยากร่วมงานกับคุณ ดังนั้นอย่าเป็นแค่คนเก่ง แต่จงเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจได้ ต่อมาข้อห้า มีพาหนะที่ช่วยให้คุณไปได้เร็วมากยิ่งขึ้น ในโลกของสามก๊ก ถ้าถามว่าม้าที่เร็วแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดคือม้าตัวไหน ทุกคนก็ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าม้าเซ็กเทา แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือใครเป็นเจ้าของม้าตัวนี้ ลิโป้นั่นเอง ลิโป้คือขุนศึกที่เก่งที่สุดในสามก๊ก เป็นนักรบที่ไร้เทียมทาน และก็ไม่มีใครสามารถล้มเขาได้ในสนามรบ แต่แค่เก่งไม่พอ เขาจะต้องมีตัวช่วยที่ทำให้เขาพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น และตัวช่วยนั่นก็คือม้าเซ็กเทา ม้าเซ็กเทาคือพาหนะที่ไม่มีใครไล่ทัน ก็เปรียบเหมือนกับเฟอร์รารี่แห่งยุคสามก๊ก ทั้งเร็ว อึด และก็เลือกเจ้าของเอง ว่ากันว่าใครที่ได้ขี่มันก็จะกลายเป็นยอดนักรบ และเจ้าของที่คู่ควรที่สุดก็คือลิโป้ วันหนึ่งลิโป้ถูกพันธมิตรของโจโฉล้อม กองทัพหมื่นนาย ธนูเป็นห่าฝน หอกและดาบจอดทุกทางหนี ทุกคนคิดว่าเขาไม่รอด แต่พวกนั้นลืมไปว่าลิโป้มีม้าเซ็กเทา แค่กระโดดขึ้นหลังม้า ก็พุ่งออกจากวงล้อม ทุกอย่างก็จบ ม้าตัวนี้มันเร็วขนาดที่ธนูยิงไม่ทัน หอกฟันไม่โดน และศัตรูที่ขวางหน้าก็กระเด็นเป็นแถว แค่พริบตาเดียว ลิโป้ก็หายไปในขอบฟ้า ถ้าลิโป้ไม่มีม้าเซ็กเทา เขาจะหนีรอดจากศึกนั้นได้ยังไง ถ้าใช้ม้าธรรมดาเขาก็คงตายไปนานแล้ว เรื่องนี้สอนเราว่า แค่เก่งอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องมีตัวช่วยที่พาเราไปข้างหน้าได้เร็วกว่าใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ ฟรีแลนซ์ หรือว่าครีเอเตอร์ คุณก็ต้องมีม้าเซ็กเทาของตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็น connection ที่ดี เครื่องมือที่ล้ำ หรือว่าทักษะที่ทำให้คุณโดดเด่น เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ชนะไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่คือคนที่ไปได้เร็วที่สุด แล้วคุณล่ะคะ ม้าเซ็กเทาของคุณคืออะไร ข้อหก คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ลิโป้พลาดตรงนี้เยอะที่สุด ลิโป้เป็นขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในสามก๊ก แต่ถ้าถามว่าทำไมคนที่เก่งขนาดนี้ถึงตายเร็ว คำตอบก็คือเขาใช้แรงมากกว่าใช้สมอง เก่งที่สุดในสนามรบ แต่คิดน้อยที่สุดในชีวิต ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าลิโป้คิดเยอะกว่านี้ เขาคงเป็นจักรพรรดิไปแล้วค่ะ เขาคงไม่ต้องจบชีวิตแบบน่าเวทนา เขาคงไม่ได้เป็นตัวอย่างของคนที่พลาดเพราะความใจร้อน ลิโป้คือขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ก็เป็นตัวอย่างของคนที่พังเพราะคิดน้อยไป เขาฆ่าตั๋งโต๊ะเพราะอารมณ์ล้วนๆ โดยไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ ฆ่าเสร็จแล้วยังไงต่อ เขาไม่ได้มีแผน ไม่มีที่ไป และสุดท้ายก็ตกเป็นเป้าของทุกฝ่ายจากนั้นเมื่อเล่าปี่ยื่นมือเข้ามาช่วยเขากลับหักหลังเล่าปี่เพราะว่าอยากได้มากกว่าเดิมโดยไม่คิดว่าเล่าปี่เองก็มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งและแน่นอนเมื่อโจโฉยกทัพมาลิโป้ก็พ่ายแพ้หมดรูปถูกจับเป็นเชลยและก็พยายามขอชีวิตด้วยคำเดิมว่าข้าจะภักดีต่อท่านแต่โจโฉที่ฉลาดกว่ามองเห็นความจริงว่าคนที่ทรยศทุกคนมาก่อนจะซื่อสัตย์กับใครได้ยังไงลิโป้ตายเพราะคิดสั้นทุกครั้งตั้งแต่ฆ่าตั๋งโต๊ะหักหลังเล่าปี่จนถึงวินาทีสุดท้ายที่ขอชีวิตบทเรียนของลิโป้ก็คือว่าเก่งแค่ไหนก็ไม่พอถ้าเกิดไม่คิดรอบคอบถ้าคุณอยากจะสำเร็จอย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่เพราะอารมณ์อย่าเลือกทางลัดโดยไม่มองอนาคตแล้วก็อย่าคิดว่าวันนี้เก่งแล้วจะรอดพรุ่งนี้เพราะสุดท้ายคนที่รอดในเกมชีวิตไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดแต่คือคนที่คิดเป็นข้อเจ็ดอย่าหลงรักง่ายเกินไปเหมือนอย่างที่ลิโป้พลาดเพราะเตียวเซียนถ้าลิโป้ไม่ได้หลงเตียวเซียนชีวิตของเขาก็ไม่ได้พังแบบนี้ลิโป้คือยอดนักรบที่ไม่มีใครเทียบได้แข็งแกร่งที่สุดในสนามรบแต่กลับพ่ายแพ้ให้กับหญิงสาวเพียงคนเดียวคนที่ทำให้ลิโป้ล้มได้ไม่ใช่แม่ทัพผู้เก่งกาจแต่เป็นเตียวเซียนผู้ใช้เสน่ห์เป็นอาวุธเธอไม่ได้มาพร้อมกับดาบแต่เธอใช้ความงามใช้คำพูดและน้ำตาเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่แทงทะลุจิตใจของลิโป้ได้ยิ่งกว่าหอกหรือว่าดาบใดๆเธอไม่ได้สู้ด้วยพละกำลังแต่ชนะด้วยเล่ห์กลสุดท้ายลิโป้ที่เคยเป็นขุนศึกที่ไร้เทียมทานกลับพ่ายแพ้เพราะอารมณ์เพราะความหลงและก็ความโง่ของตัวเองดาบของขุนศึกอาจจะคมที่สุดแต่ถ้าหัวใจพังก็หมดกันลิโป้ไม่เคยพ่ายแพ้ในสนามรบแต่กลับพ่ายแพ้ให้กับความรักที่ผิดพลาดตั๋งโต๊ะเคยเป็นผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมที่สุดและก็ไม่มีใครโค่นเขาได้เพราะลิโป้เป็นขุนพลคู่ใจแต่หวังหยุนขุนนางอัจฉริยะกลับมองเห็นช่องโหว่เขารู้ว่าคนที่เอาชนะลิโป้ได้ไม่ใช่นักรบแต่คือเตียวเซียนหญิงงามที่ถูกใช้เป็นหมากในการโค่นอำนาจลิโป้หลงรักเตียวเซียนจนหัวปักหัวปำและเมื่อเธอร้องไห้บอกว่าตั๋งโต๊ะรังแกนางลิโป้ก็โมโหจนขาดสติบอกว่าตั๋งโต๊ะมันชั่วเดี๋ยวข้าจะฆ่ามันเองแล้วเขาก็แทงตั๋งโต๊ะตายคาที่แต่หลังจากนั้นล่ะเป็นยังไงลิโป้ไม่ได้มีแผนสำรองไม่คิดถึงผลกระทบไม่ได้มีที่ยืนในสังคมเพราะเขาไม่ได้คิดไกลกว่าความรักที่ชั่ววูบเตียวเซียนไม่ได้รักลิโป้จริงๆเธอเป็นเพียงเครื่องมือของหวังหยุนและสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ช่วยให้ลิโป้รอดแต่พาเขาไปตายแทนรักคนผิดเท่ากับชีวิตพังแล้วหลังจากฆ่าตั๋งโต๊ะนะคะลิโป้ก็ถูกคนอื่นไล่ล่าถูกทรยศกลับและก็ถูกโจโฉจับตัวประหารเพราะอะไรเพราะเขาคิดถึงความรักมากกว่าคิดถึงอนาคตของตัวเองบทเรียนจากลิโป้ก็คือว่าอย่าหลงรักจนตาบอดถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจะต้องมีสมดุลระหว่างความรักและก็อาชีพอย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่เพราะอารมณ์ชั่ววูบและที่สำคัญนะคะเลือกคู่ชีวิตที่ช่วยให้คุณเติบโต ไม่ใช่พาคุณลงเหว เหมือนกับลิโป้พังเพราะเตียวเซียน แล้วคุณล่ะคะ จะใช้ความรักให้เป็นพลังหรือว่าให้มันเป็นหายนะ ข้อแปด รู้จักเล่นเกมการเมืองให้เป็น ลิโป้ไม่รอดก็เพราะเรื่องนี้ นักรบที่เก่งที่สุด แต่โง่เรื่องการเมืองที่สุด นี่คือคำจำกัดความที่เหมาะสมกับลิโป้ ขุนศึกผู้ไร้เทียมทานแห่งสามก๊ก เขาแข็งแกร่งกว่าทุกคนในสนามรบ มีทวนมังกรจันทร์ที่ไร้คู่ต่อสู้ มีม้าเซ็กเทาที่เร็วที่สุดในยุค ไม่มีใครสู้เขาได้ในเชิงรบ แต่สุดท้ายเขากลับจบชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าแพ้ศึก แต่เพราะว่าแพ้ในเกมการเมือง ลิโป้มีพละกำลังมหาศาล แต่ไม่เคยเข้าใจว่าอำนาจไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบเท่านั้น แต่อยู่ในแผนการและก็พันธมิตร เขาเปลี่ยนข้างไปมาทรยศทุกคนที่เคยช่วยเหลือเขา แล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งจนไม่ต้องพึ่งใคร สุดท้ายเมื่อโจโฉจับเขาได้ เล่าปี่พูดประโยคเดียวที่ปิดฉากชีวิตของนักรบที่เก่งที่สุด แต่แพ้เพราะว่าไม่เข้าใจเกมอำนาจ ลิโป้คือขุนศึกที่ไร้เทียมทาน แต่ตลอดชีวิตของเขาถูกใช้เป็นหมากทางการเมืองโดยไม่เคยรู้ตัว ตั้งแต่หวังหยุ่นใช้เขาเป็นเครื่องมือในการกำจัดตั๋งโต๊ะ โดยส่งเตียวเซียนมาหลอกให้เขาคลั่งรัก จนลงมือฆ่าผู้มีอำนาจสูงสุดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่เขาไม่ได้มีแผน ไม่ได้มีพันธมิตร และก็ไม่มีที่ยืนในเกมอำนาจ แล้วต่อมาเมื่อเขาได้พบกับเล่าปี่ ก็ได้รับโอกาสในการปกครองเมืองแทน แต่ด้วยความโลภและก็หลงตัวเอง เขาหักหลังเล่าปี่ ยึดเมืองเป็นของตัวเอง โดยไม่คิดเลยว่าเล่าปี่จะมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง แค่จดหมายฉบับเดียวถึงโจโฉ ก็ทำให้ลิโป้ต้องรับมือกับขุนศึกที่เล่นเกมการเมืองเก่งกว่าทุกคน โจโฉไม่ได้ใช้กำลังเข้าตี แต่ใช้เกมจิตวิทยาทำให้ทหารของลิโป้แตกคอกัน ปล่อยข่าวลือ ยุให้ขุนพลทรยศ จนสุดท้ายลิโป้ถูกจับโดยคนของตัวเอง ขณะที่เขากำลังอ้อนวอนขอชีวิตกับโจโฉ เล่าปี่กลับพูดเพียงประโยคเดียวที่ปิดฉากลิโป้ว่า ท่านจะไว้ใจเขาได้หรอ คนที่เคยหักหลังทุกคนที่เคยช่วยเขา คำนี้ทำให้โจโฉตัดสินใจทันทีว่าฆ่ามันซะ และนั่นก็คือจุดจบของขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุด แต่แพ้เพราะว่าไม่เข้าใจเกมอำนาจ บทเรียนจากลิโป้ก็คือเก่งแค่ไหนก็แพ้ ถ้าคุณอ่านเกมไม่ออก ในชีวิตจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในองค์กร ก็ต้องรู้ว่าใครคือคนที่ควรสร้างความสัมพันธ์ด้วย ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ต้องเข้าใจการบริหารคนสำคัญพอๆกับการบริหารเงิน ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูง คุณก็ต้องอ่านเกมและก็วางแผนล่วงหน้า เพราะสุดท้ายคนที่รอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ฉลาดในการวางตัว ข้อ เก้า สร้างพันธมิตรที่เชื่อถือได้ อย่าทำตัวโดดเดี่ยวแบบลิโป้ นักรบที่แข็งแกร่งที่สุด แต่โดดเดี่ยวที่สุด และสุดท้ายก็ตายเร็วที่สุด นี่คือชะตากรรมของลิโป้ เขาแข็งแกร่งเหนือใคร มีม้าเซ็กเทาที่ไม่มีใครไล่ทัน มีทวนมังกรจันทร์ที่ไม่มีใครป้องกันได้ แต่ปัญหาใหญ่ของเขาก็คือเขาไม่เคยมีพันธมิตรที่แท้จริง ลิโป้คิดว่าตัวเองเก่งพอที่จะยืนอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ในโลกแห่งอำนาจไม่ได้วัดกันที่พละกำลังเพียงอย่างเดียว มันคือเกมของความไว้วางใจและก็พันธมิตร เขาทรยศทุกคนที่เคยช่วยเหลือเขา ตั้งแต่ตั้งโต๊ะ เล่าปี่ ไปจนถึงขุนพลของตัวเอง จะเก่งแค่ไหนก็ไม่พอถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเครือข่ายและก็คนที่ไว้วางใจ บทเรียนจากลิโป้ก็คือชัดเจนมากเลยว่าเราต้องสร้างทีม ต้องสร้างเครือข่าย อย่าคิดว่าเก่งคนเดียวแล้วจะรอด ในชีวิตจริงนะคะ ความสามารถอาจจะพาคุณไปข้างหน้า แต่พันธมิตรคือสิ่งที่ทำให้คุณไปได้ไกล ข้อสิบ คิดถึงระยะยาวไม่ใช่แค่ชัยชนะระยะสั้น ลิโป้สนใจแต่ชัยชนะระยะสั้นนะคะ แต่ไม่เคยมองระยะยาว เขามุ่งมั่นกับการต่อสู้ แต่ไม่เคยมีแผนสำหรับอนาคต เขาได้เมืองมาแต่ก็รักษาไว้ไม่ได้ เขาฆ่าเจ้านายเพื่ออำนาจ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าแล้วไงต่อ ลิโป้ใช้ชีวิตเหมือนนักรบที่สู้เพื่อวันนี้ แต่ไม่เคยสร้างเส้นทางให้ตัวเองในวันพรุ่งนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อไม่มีแผน ไม่มีพันธมิตร และก็ไม่มีใครไว้ใจ เขาก็ตายเพราะว่าการตัดสินใจที่ไม่มีอนาคตนั่นเอง บทเรียนจากลิโป้ก็คือว่าอย่าใช้ชีวิตแบบนักรบที่คิดแต่จะชนะศึก แต่จงใช้ชีวิตแบบผู้นำที่มองเห็นเกมทั้งกระดาน ชัยชนะระยะสั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนือกว่า แต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายระยะยาว ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ก็อาจจะจบลงแบบลิโป้ได้ ฉะนั้นนะคะ อย่าทำแค่สิ่งที่ให้ผลตอบแทนเร็ว แต่ไม่มีอนาคต จงลงทุนกับตัวเองในสิ่งที่จะช่วยให้คุณเติบโตในระยะยาว จงมองหาภาพใหญ่ อย่ามัวแต่โฟกัสแค่จุดเล็กๆ เก่งวันนี้ไม่พอนะคะ คุณต้องฉลาดเพื่อที่จะอยู่รอดในวันพรุ่งนี้ด้วย สรุปสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าลิโป้คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ก็พ่ายแพ้เพราะตัวเอง เขาพัฒนา skill ให้สุด มีอาวุธคู่กายที่ไร้เทียมทาน แต่ก็ไม่รู้จักสร้างแบรนด์ให้คนเชื่อใจ เปลี่ยนข้างบ่อยจนไม่มีใครไว้ใจ ไม่มีพันธมิตรที่แท้จริง คิดสั้น จนตัดสินใจผิดซ้ำๆ หลงรักผิดคนจนชีวิตพัง และที่สำคัญ เขาไม่เข้าใจเกมอำนาจ ไม่รู้จักเล่นเกมการเมือง และก็ไม่เคยมองถึงอนาคตไกลๆ แล้วสุดท้ายต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้าไม่มีแผน ไม่มีทีม ไม่มีวิสัยทัศน์ ก็จบแบบลิโป้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จจงเอาความเก่งของลิโป้มาใช้ แต่ห้ามทำพลาดแบบเขา